BUS วันนี้พร้อมไหม ผมขออีกรอบเลย <laughs> BUS ครับสาม สอง หนึ่งวันนี้พร้อมไหม โอเค BUS seven eight nine
Knock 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 because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
และขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Knock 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 BUS First Thailand Fan Con Tour นะครับ เป็นไงครับชาวศรีราชา วันนี้มีหนุ่ม สิบสอง คนมาเคาะประตูหน้าบ้านเราจะเปิดให้ไหมอ่ะ
คือผมเล่านิดนึงแล้วกัน คือเมื่อวานใช่ไหมผมเดินทางมาที่ศรีราชา ผมก็มองออกไปแบบนอก ผมนั่งรถมาใช่ไหมผมก็มองออกไปนอกหน้าต่างอะไรเงี้ย ผมเห็นแบบคนเดินทางมาศรีราชาเยอะมาก
โอ้โหคนมาเยอะขนาดนี้มาดูเขามาดูเราใช่ไหมครับผม
มาดูหมูเด้ง
เดี๋ยว คุณก็พูดเกินไปครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าถ้าผมเป็นแฟนๆเนี่ย ผมก็ต้องมาดูอยู่แล้ว
ดูเราเหรอ
มาดูหมูเด้ง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเห็นอะไรไหมเนี่ย
เด้งเหรอ
หมูเด้งกลับมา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 อ้าวหมูเด้ง ลบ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 พี่น่ารักจังเลย
เห็นไหมอ่ะ
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมอ่ะ มีหมูเด้งอยู่บนจอครับ ใช่ ก็ผม ผมล้อเล่นนะครับ ก็มาดูทั้งคู่แหละครับ มาดูทั้งหมูเด้งแล้วก็มาดูบัตอ้วนครับ
โอเคครับ ก็ไหนๆเราก็มาถึงถิ่นของเรียกว่า
หล่อได้ยินได้ยิน
เบาเบาได้เบาเบาได้เบา
ครับไหนๆเราก็มาถิ่นของน้องหมูเด้งนะครับ คือ งั้นเราเรียกว่ามา มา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 หมูเด้ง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 ไม่ใช่ เรามาแนะนำตัวกันก่อนนะครับ ก็น้องหมูเด้งนี่เขาเป็นน้องเล็กของเรียกว่าศรีราชาใช่ไหมครับเขาเขียว
อ่า
เขาเขียวใช่ไหมฮะงั้นวันนี้เรามา แนะนำตัวจากน้องเล็กสุดของวงของเรากันดีกว่านะครับผม
นี่ น้องน้องน้องศรีราชา ถึงพีไม่ใช่หมูเด้งเนี่ย แต่พีก็เด้งไม่แพ้หมูหรอกนะ เด้งไม่พอเปียกด้วย มาจิ้มได้นะ ฮะ น้องน้องน้องศรีราชา ผมมาจากบ้านธาดา ขอเป็นลูกเขยบ้านนี้ได้ไหมครับ ได้กับพี่นะ เยอะนะ
น้องน้องน้องศรีราชา ไม่รู้เหมือนกันว่าชอบสีอะไร แต่ที่รู้แน่นอนคือชอบคนศรีราชานะครับ
งงจริงๆ น็อกน็อกน็อกศรีราชา เปิดประตูให้หน่อยได้ไหมอะเอ้า มันเปิดไม่ได้อะเฮ้ย เปิดหน่อยดิ สงสัยต้องมีรหัส เมียวเมียวเมียว สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ
ฝากบอกพี่เดชฝากบอกพี่เดช
อะไรผมก็นั่นแหละฮะช่างมันเถอะ
น็อกน็อกน็อกศรีราชา ชลบุรีอ่ะมีเขาเขียว แต่น้องกล้วยโตยมีสีโขยนะคะ
คอมพีแล้ว
คุณรัชชัยครับสวัสดีครับ
นอกนอกนอกศรีราชาชลบุรีมีเขาเขียว แต่ถ้าเขาไม่เขียวก็มาหาเกานะครับ
นอกนอกนอกศรีราชา วันนี้ตีไทยมาหาแล้วนะครับ
พูดเป็นเล่น
ครับ ตามผมใช่ไหม โอเค เตรียมตัวนะทุกคน น็อกน็อกน็อกศรีราชา หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับความน่ารักสองบวกสองเท่ากับบล็อกแบ็คสามบวกสามเท่ากับเหมียว สี่ราชาบวกจินวุคเท่ากับความรักครับสวัสดีครับ
เอาสุดจริงๆคนนี้ สุดสุด
มา ผมฉีกว่าแล้วกัน น็อกน็อกน็อกศรีราชา ผมอาจจะหล่อไม่ให้เธอเหลียวเฮ้ยไม่ขอขออีกรอบ
ใจเย็นเอา ตื่นเต้นกันมันตื่นเต้น
หลายอันไงมีหลายอัน
เจ็ดห้าหกเจ็ดแปด
คิดคิดมาเยอะ น็อกน็อกน็อกศรีราชา ผมอาจไม่หล่อให้เธอเหลียว แต่ผมให้เธอเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับผม
ได้
ครับฮาร์ทครับ
อ่า น็อกน็อกน็อกศรีราชา รักน้ำรักปลารักคนศรีราชาด้วยนะครับ
นอกนอกนอกศรีราชา ผมมาร์คคริส ถึงผมไม่ใช่พริก แต่ผมก็เผ็ดไม่แพ้ซอสพริกศรีราชานะครับ ดูคนนี้กันดีกว่า
เฮ้ย
Knock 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 ศรีราชา วันนี้ Knock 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 มาหาทุกคนแล้วนะครับ สวัสดีครับพวกเราครับ
อ่า อ่า เป็นไงชาวศรีราชาผมบอกแล้วลีลาของพี่ๆผมแต่ละคนแล้วก็ผมเนี่ยคือแบบว่า คือยังกับมุกที่แบบไปหาตอนจะลงแคปชั่นไอจีอ่ะแต่ละคนนี่คือเขาเรียกได้ว่าทำการบ้านมาดีมาก แต่พิมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับ ทุกคนชอบพี่แล้วก็ชอบพี่พีไหมครับ ไม่ตอนแรก
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ตอนแรกจะเป็นชอบพี่พี่แล้วชอบพีไหมแต่ว่าเมื่อกี้มันลิ้นมันแบบว่าสันพัน
พันปีปีปี
มันลิ้นมันพันไปหน่อย
ก็
นั่นแหละครับ
เมื่อกี้นี้เราแนะนำตัวกันไปก็แบบว่าแต่ละคนก็น่ารักสุดๆเลยแบบว่าเราแบลแบบไม่เกรงใจ Transformer ที่โชว์เมื่อกี้นี้เลยนะ
อืม
จากชุดเนี่ยโอ้โห
จริงจริง
นะใช่ครับ ก็พูดถึง Transformer เลยนะครับ บอกเลยว่าตอนเราซ้อมอยู่ในห้องซ้อมเนี่ยเดือดมากแหละแต่พอได้มาเจอทุกคนเดือดขึ้นไปประมาณ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
เฮ้ย
เดือดขึ้นไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ถูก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 ครับผมมันเดือดขึ้นมา สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ และเพลง Transformer เนี่ยเป็นเพลงที่แบบ แม้ว่าเราจะโชว์กี่รอบก็ตาม เราก็ตื่นเต้นกับมันทุกรอบเลยครับ
เหนื่อยครับ
จริงครับ
จริงจริง
และผมบอกเลยว่ามีสิ่งที่ตื่นเต้นกว่านี้ ซึ่งยังไม่มีใครรู้ด้วย
ใช่
คือ เอ็ม วี Transformer เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ปล่อย สามสิบ นะ
ฮะ
ปล่อยพรุ่งนี้
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่
หยอกหยอกหยอกอีกสิบวันใน เอ็ม วี Transformer จะปล่อยแล้ว ทุกคนแบบว่าตื่นเต้นรอดูได้เลยครับผม สามสิบ ตุลาคมครับ
ครับผม
ครับผมไอตีแต่ก่อนที่เราจะไปถึง สามสิบ ตุลาคม
ตาคุณไม่ก็ตีคุณด้วย
ก่อนที่จะไปถึง สามสิบ ตุลาคมวันปล่อย เอ็ม วี เนี่ย ผมว่าคุณน่ะรีบไปแปลงร่างก่อนดีกว่าเฮ้ยเปลี่ยนชุดอะไรเนี่ย
อ๋อ ใครอ่ะ
พวกคุณนะครับพวกคุณแก๊งน้องชายอะครับ
อ๋อ
คุณก็ลงไปเปลี่ยนชุดไปเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวพี่ทีดูแลต่อเองฮะ
พี่ทีพูดมาอย่างนี้ผมว่าแค่น้องชายก็ต้องลงแล้วแหละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะครับผม
ครับผมงั้นฝากเวทีไว้กับอ่าแค่ไหนแค่นั้นเลย
ครับผม
ฝากด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวพี่ดูแลเอง
รีบเปลี่ยนนะครับ
อุ้ย
อะไรอะไร
เตะได้ไง
ไม่ใช่เห็นหรอก
เห็นกันหมดอะครับผมไปต่อ
อ่าครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่พวกเราแค่ไหนแค่นั้นแล้วนะครับผม
อืม
แค่นี้
เรา
แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ มา มาขอเสียงกันหน่อยเลยดีกว่า
อ่ะ
ขอเสียงคนศรีราชาหน่อยครับโอ้ energy ดีกันมากเลยนะเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า daddy ของผมเนี่ย เรียนจบที่นี่นะครับที่อัสสัมชัญศรีราชาครับ
ได้ที่ไหนได้ที่ไหน
daddy ของผมทั้งคู่เลยครับ ทั้งป๊าป๊าของผมแล้วก็ป๊ายงด้วยครับ
daddy ของคุณทั้งสองคนนี่คือเรียนที่นี่
ใช่ครับ
โอ้โหสามศรีราชาอะจังหวัดชลบุรี
ใช่แล้วครับ
ที่เราไป school tour มาไง
คือพูดถึงจังหวัดชลบุรีเนี่ยผมผมผมมาที่นี่ปุ๊บผมรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึกเหมือนจะเจอไข้ครับ
ค่ายอะไรครับ
ไข้ที่ชนคนที่ใช่ ผมแถม พอเจอคนที่ใช่เสร็จผมก็มีอีกไข้หนึ่งเลย
ให้อะไรครับ
ไข้เธอไม่ด่าขาดเธอไม่ได้ พอพอก่อนพอก่อน
อ๋อ แหมพี่ฮานี่เตรียมมุกมาดีนะฮะ
ครับ
แต่ผมไม่ยอมแพ้หรอกครับ
เฮ้ยนี่คุณแบบว่าคุณมีมุกแล้วคุณมีมีมีเขาด้วยนะ
ผมมีมุกอยู่แล้วมีตลอดในหัวเต็มไปหมดเลย
อย่างอย่างอย่างคำผวนนี่ได้ไหม
ไหนครับคุณจินมุกคุณมั่นใจในภาษาไทยของคุณ
เอาเลยเหรอ
ไม่ไม่ร้อยเขาตอบก่อนเหรอ
อ่ะลองก็ได้ครับลองมา
สายตาก็ดูมั่นใจไง
อ๋อ
เมื่อกี้ผมดูมั่นใจเหรอฮะ โอเคมั่นใจก็ได้มา
เอาเป็นว่านี่มันแบบทดสอบของผม
อืม
ไหนคุณลองสิ เผาลาบ
ภาพเรา
เพอร์ฟอร์มาน
แทนฟอร์เมอร์
เฮ้ยเลออ้าย
ไลเออร์
เฟี้ยว
ฮะแป๊บนะครับให้ผมผวนยังไงเนี่ยเนี่ย
เก่งเก่งมากครับ
เฟี้ยวไงครับเฟี้ยว
เฟี้ยวเฟี้ยวไง
เฟี้ยวไง
แต่มันคำเดียวมันผวนไม่ได้
อ่าก็ก็ก็คือเฟี้ยว
แต่ว่าพี่จินเก่งขนาดเนี้ยเดี๋ยวผมสลับบ้างเป็นผมพูดคำปกติให้พี่จินผวน ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ตอนนี้ก็ทำหน้ามั่นใจอยู่เหมือนเดิม โอเคลอง
เอ่อยังศรีราชา
สาราชี
ก็ยังไปต่อได้นะฮะ
มามามา
กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์นหินทรานยุทธดาวดาวเทโล
กงกงกระมังกง ถูกไหมครับทุกคน เห็นไหมเขาแบบเชียร์ผมอยู่แล้ว ก็มามีทั้งหลายอะลูกทำอะไรก็ support หมดอะ
ฮะ ครับ เก่งมากจินมุก
ใช่ครับ แต่ตอนนี้
แต่ตอนนี้ต้องยื้อหน่อย
ยื้อรอไปก่อน
แต่เมื่อวานเนี่ยอ่ะพูดถึงตอนซ้อมมาร์คคริสเขาก็โชว์ skill ได้แบบพอสมควรเลยเราแม่เขาลอง
เออใช่
เออ
ลอง
ลองดีกว่า
ผมเหรอ
ใช่ แต่เมื่อวานทำไว้ดี โชว์เขาหน่อย
อย่างชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายสี่
หมี่เกี๊ยว ฮะมาช็อตเลย
ผ่ามันหนึ่งด้วย
อ่ะ
สีเหลือง
เสียงหลี
Yellow
ตอบไม่ตลกคาเฟ่
เหลืองหลีมีด
อีโต้
คม
ฮะ
มีดคมไง
ได้บาดใจ
ใช่อันนี้มันเวผมครับ
ตับใหม่ตับใหม่
ใช่ใช่
มีอีกไหมทุกคน
หรือเราลองเดินเล่นไหมสักรอบ
ได้
ไปไปไป
คือจะบอกว่าเมื่อกี้เรา perform อย่างเดียวเรายังไม่ได้แบบโฟกัสหน้าตาที่สวยงาม
ขอดูหน้าทุกคน เฮ้ย น่ารักกันจังเลย
น่ารักกัน
รักพี่ชุตินี่ ไหนไหนไหนใครเขาก็เป็นกันครับพี่ชุติแหละ
ไหนดูทางนี้ทางซ้ายทางขวา
นี่อ่ะผมผมผมเลยนะวีคที่แล้วผมเล่น มามาทุกคนมานี่ผมผมมีอะไรจะเล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรครับพี่อาร์ตมา
วีคที่แล้วเนี่ยที่ที่ผมผมเล่นกับแฟนคลับไปจำนวนหนึ่งมีใครรู้จักเกมไออะไรกระดิ่งกระดิ่งไหม
เอาอีกแล้ว
กุ้งกิ้งกองกองแกงกิ้งกิ้ง
ทุกวันนี้มีใครเล่นเป็นยัง
ยังไม่เป็นยังเล่นไม่เป็นครับ
จริงไหมเนี่ย
ผมไม่เป็นเลยพี่
สนุกแล้ว
เข้าใจคุณเลยอ่ะกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ย
อ่ะแล้วแล้วทุกคนเล่นเป็นไหม เป็นอ่ะ
เป็น
เป็นเลยโอเคงั้นทดสอบใครไหนใครเล่นไม่เป็น เฮ้ยไม่มีใครเล่นเป็นเลยเหรอ
ผมไม่เป็นเลย
อ่ะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งกุ้งกุ้งมีกระดิ่งกี่ลูก
แปดลูก
ห้านี่ผมไม่ได้เตรียมอะไรนะทุกคนตอบเสียงเดียวกันว่าห้า
มันมีหลักการเหรอ
อ่ะมาคิดบ้างกุ้งกุ้งกิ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 ้งกุ้งกี่ลูก
กุ้งกิ้งกิ้งสองยังไงครับ
อ่ะลองลองทำไมสอง
กุ้งกุ้งกิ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 ้งกุ้ง
นี่นี่กุ้งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้งกุ้งกุ้งนี่สอง
อ๋องั้นเอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
เข้าใจละ
ขอลองด้วย
กุ้ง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 กิ้ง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 มีกระดิ่งอยู่ในโหลทั้งหมดกี่ลูก
กิ้ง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 เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์มันหมดแล้ว
ข้างล่างเริ่มไม่เท่ากันแล้ว
ลูกเหรอ
แปด
อะไรนะสิบ
สิบสิบ
ไม่เข้าใจอ่ะ
งงอยู่
ต้องทำยังไงผมถึงจะเข้าใจ
ไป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 ฝึกมาไปฝึกมาเดี๋ยวหาหาหาคำตอบมา
พี่สมมติผมแบบลองลองแบบออกข้อสอบแล้วพี่ตอบได้ปะ
อ่ะลองมา
โอเคกุ้งกุ้งกริ๊งกิ้งกุ้งกุ้งกริ๊งกิ้งกริ๊งกริ๊งกริ๊งกุ้งกุ้งกุ้งกริ๊งกี่ลูก
สอง
นี่ คนคนออกข้อยังไม่รู้เลย ผมทำอะไรไปอ่ะ
ยังไม่ได้โชว์สองนิ้วเหลืออะไรด้วยนะ
นี่ไงผมบอกแล้วมัน
มันมีหลัก
ไปฝึกมาไปฝึกมา
สอนหน่อยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสอนแต่ตอนนี้น้องชายน้องชายอัดนะคนไม่ใช่ตอนตอนนี้น้องชายพร้อมแล้ว
อ๋อน้องชายบอกโอเคไปต่อกัน
อ่ะน้องชายที่ลงไปเนี่ยพร้อมแล้ว
ในเมื่อน้องชายพร้อมแล้ว ผมให้พิธีส่งเข้าแบบคมๆดีกว่า
ไอ้น้องแช่
เอ่อครับเอ่อทุกคนเคยมีประสบการณ์ในชีวิตไหมฮะแบบว่าคุยกับเขาทุกวัน
อืม
พอกันทุกคืน
อืม
บอกรักกันทุกวัน แต่ว่าสถานะเนี่ย ก็เป็นได้แค่น้องชายรหัส Wi-Fi เขายังไม่ให้เลย
ซิกซิกไง
เพลงต่อไปแค่น้องชายครับผม